สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ วันนี้อยู่เกม Black Desert Online นะคะ โดยที่วันนี้แม่บ้านจะพามาทำความรู้จักกับระบบการถ่ายโอนไอเทมนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าโคลนของนั่นเองนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็เป็นค่านมค่าน้ำค่าไฟของแม่บ้านละก็ก็สามารถเอ่อสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้ระบบโคลนของเนี่ยนะคะ หรือว่าถ่ายโอนไอเทมเนี่ยมันเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาวันที่เอ่อสิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะคะ โดยที่เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องไปทำ quest เรื่องน่าสงสัยของมานี่การค้าอันยอดเยี่ยมนะคะ ผ่านภูตดำนะคะ โดยตัวละครที่จะต้องทำเนี่ยจะต้องมีเลเวลห้าสิบหกขึ้นไปนะ เมื่อเราทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอ่อระบบถ่ายโอนไอเทมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาตัวละครตัวหลักกับตัวรองที่เราต้องการจะแบบให้มันโคลนของกันเนี่ยนะคะ มาผูกกันนะคะ อ่ะทีนี้พอเราผูกกันแล้วเนี่ยก็จะต้องไปซื้อเชื้อเพลิงที่ไม่เสถียรของมานีนะคะ ที่ เอ็น พี ซี ผู้จัดการโอมุนในแต่ละเมืองใหญ่นะคะ เพราะว่ามันต้องใช้อันนี้ด้วย ส่วนราคาของเนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่เอ่อจะคิดประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดของเอ่อของชิ้นนั้นๆนะคะ แล้วก็จากที่แม่บ้านไปสอบถามเพื่อนๆมาในกิลนะคะ ก็คือสามารถ ไอ้นี่ได้ด้วยนะคะ หมายถึงว่าสามารถเลือกได้ว่าจะแบบถ่ายไปกี่ชิ้นอะไรยังไงนะคะอ่ะแต่ว่าหลังจากถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเอาของชิ้นนั้นใส่คลังได้นะคะ ไม่งั้นมันก็จะหลุดเนาะอ่ะเดี๋ยวแล้วอันดับแรกนะคะ เราไปดูเอ่อเราไปทำ quest กันก่อนนะคะ ก็มาเลย และเดี๋ยวแม่บ้านจะมาพูดข้อดีข้อเสียของระบบนี้ให้ฟังนะคะ ก็แต่ว่ามันก็เป็นการช่วยให้เรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นการช่วยเจอ quest นะคะ มันเป็นการช่วยให้เราเหมือนอย่างน้อยอะถ้าเราจะเปลี่ยนตัวหรือยังไงเราก็ไปทดลองทำ quest นี้ เอ้ยทำระบบนี้ก่อนได้นะคะ จะได้ช่วยในการตัดสินใจเนาะ แล้วถ้าเราแน่ใจแล้วแบบตัวที่เรา ก่อนจะโคลนเนี่ย เราก็ค่อยแบบไปนี่นะคะ โอเค โอ้โห quest อยู่ไกลมาก แต่ว่าเห็นว่าน่าจะวิ่งคุยเฉยๆนะคะ ก็โอเค นะคะ เดี๋ยวเรามาดู quest กันดีกว่า เสร็จแล้วจะได้ภาพมานะคะ ก็เรียงตามนี้นะ จะเป็นเอ่อเรือนแพโจรสลัดจอมจอมนะคะ แล้วก็แถวที่สองซูลาซูล่าคิกคิกแล้วก็สงครามค่ะ อันที่สามนะคะ หิน วายโยปัตตภีแล้วก็ปราสาทใหญ่นะคะ รวมกันเลย อย่าลืมเอาจับเรียงอัตโนมัติออกก่อนนะ ก็จะได้ภาพวาดนา นากา นาคทะเลอันยิ่งใหญ่นะคะโอเคเรียบร้อย โอเค ตอนแรกแม่บ้านนึกว่าเขาให้ไปหาอะไรนะคะ โอเค เขาก็จะให้มาคุย เอ็น พี ซี นะคะ ตอบไปว่าหมู่บ้านน้ำกระเพื่อมนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระบบจะขึ้นให้แม่บ้านหรือยัง เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่บ้าน ลืมแล้ว อ๋อ นี่นี่ เปลี่ยนตัวละครกดตรงนี้นะคะ ไหนดูซิ แม่บ้านน่าจะต้องไปผูกก่อนนะ เดี๋ยวแม่บ้านกลับนี่ก่อน แล้วก็ที่บอกอย่างที่บอกนะคะ นี่เชื้อเพลิงที่ไม่ใช่ของมานีนะคะ นี่ขายอยู่ตรง เอ่อ ร้านค้าโอมูลนะ ราคาสิบเอ็ดเขาบอกว่าตามเมืองใหญ่ต่างๆ อ่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะวิ่งกลับไปไฮเดลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลองผูกเรนเจอร์ดูเป็นตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองทำค่าแลกเปลี่ยน อ่ะ แล้วระบบการถ่ายโอนไอเทมก็เด้งขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ ก็จะเห็นได้ว่าของบางอย่างไม่สามารถถ่ายโอนได้เนื่องจากว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่นะคะ คืออันเนี้ยของแม่บ้านมันเขาเรียกว่าอะไรอะความทนทานมันไม่เต็มร้อยนั่นเองนะคะ ก็เลยถ่ายโอนไม่ได้ แต่ถ้าอย่างพวกเนี้ยถ่ายโอนได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนราคาอะไรต่างๆนานามันก็จะ เสียไม่เท่ากันนะ แล้วก็เชื้อเพลิงที่ไม่ใช่เพียงของมานีเนี่ยก็ แล้วแต่นะคะ ถ้าเราถ่ายโอนเยอะแล้วก็เสียเยอะ ถ้าเราถ่ายไม่กี่ชิ้นก็อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็เอ่อจะมีอุปกรณ์ซีซั่น อุปกรณ์นารุหรืออุปกรณ์ของฟรีอะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่สามารถทำการถ่ายโอนได้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ เขาก็ได้เขียนระบุไว้ด้วยนะ อุปกรณ์เช่าด้วยคะแนนสมทบ อุปกรณ์ที่ไม่ เอ่อไม่ใช้ใบแลกเปลี่ยนอาวุธนะคะ อาวุธปลุกพลังของชายอะไรประมาณนี้หินวิญญาณหรือว่าหินตรงกลางหัวใจเบลอะไรพวกนี้ก็คือถ่ายไม่ได้นะคะ ทีนี้ อ่ะ เรามาพูดข้อดีของระบบนี้กันหน่อยนะคะ ระบบนี้นะคะ ข้อดีก็คือเอ่ออย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเราสามารถเปลี่ยนตัวละครเล่นได้ตลอดเวลา อย่างบางทีอ่ะสมมตินะ อย่างบางทีเราชอบวิทไปฟาร์ม แต่ฉันชอบเอานินจาไปตีคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะแบบผูกกันแล้วก็ถ่ายโอนของได้ แบบว่ามันก๊อปของกันไปเลยใช่ไหมคะ ถ่ายโอนไอเทมเนี่ย เราก็แบบเอาวิทไปฟาร์ม แต่พอเวลาเจอศัตรูเราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นนินจาหรืออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มันสามารถเอ่อลงได้ทุกอย่างนะคะ ลงสนามรบแดงหรือว่าเอ่อจะไป พี วี พี ไปวอลไปอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าในระหว่างที่อยู่อย่างนั้นไม่สามารถกดเปลี่ยนทันทีได้นะคะ เพราะว่าการเอ่อผูกตัวละครติดกันเนี่ยมันจะมี cooldown ของมันอยู่นะคะ แต่ให้แก้ไขด้วยการออกไปข้างหน้าเลือกตัวละครข้างนอกอ่ะ แล้วก็กดเปลี่ยนได้ตรงนั้นนะคะ แต่ว่า ก็จะต้องมี cooldown นิดนึงเนาะ โอเคก็ข้อดีก็เยอะแยะมากมายเลยเหมือนกันนะ ก็คือก็แล้วแต่เนาะแล้วก็เป็นการได้แบบไปลองตัวละครใหม่ด้วยนะคะ แบบว่าสมมติเรายังไม่ชัวร์ว่าตัวนี้เราจะแบบ เอ๊ะยังไงดีอะเราจะเล่นมันแล้วเราจะโอเคกับมันไหมถ้าเราจะแบบย้ายอาวุธหรือใช้ใบเปลี่ยนอาวุธเลย มันก็จะเสียเงินฟรีหรือเปล่า เราก็จะได้ไปลองก่อนนะคะ แต่ทีนี้ข้อเสียก็คือเมื่อเราโคลนของแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเอาของโคลนของเรานะคะ ยัดใส่เข้าคลังได้นะ ก็คือของตัวหลักนะคะ เอ่อพอมันเข้าคลังไม่ได้แล้วทีเนี้ยก็คือมันจะหลุดถูกไหมถ้ามันเอ่อพวกนี้มันใส่คลังไม่ได้ก็เท่ากับว่าสมมติก็ถ้าเกิดเราไม่อยากเล่นสองตัวนี้แล้วเราอยากฉันอยากจะไปลองตัวอื่นก็ไม่สามารถทำได้นะคะ ก็คือเหมือนต้องมาเสียเงินใหม่เนาะทางนี้ทางนั้นก็ต้องเราก็ต้องเลือกดูนะคะ ว่าเรา เอ่อสะดวกแบบไหน สะดวกแบบว่าย้ายไปทั้งหมดเลยแล้วอาวุธเดี๋ยวไปหาใหม่เอาเองหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ค่ะหรือว่าแบบฉันจะก๊อปปี้ของแบบนี้แหละเพราะว่าฉันเล่นสองตัวอยู่แล้วขี้เกียจสลับไปสลับมาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเหมือนเสียเงินแค่แบบรอบเดียวประมาณนี้ยกจะยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ แล้วก็พวกหินคาพงคาพาร์ทอะไรต่างๆนานามันก็ไปด้วยนะคะ ยิ่งคาพาร์ทเยอะยิ่งบวกเยอะอย่างของแม่บ้านเนี่ยมีวีหลายชิ้นมันก็จะเสียเงินแพงขึ้นนะคะ แต่ว่าก็ตามนั้นนะแต่แม่บ้านจะไม่ได้กดให้ดูเพราะแม่บ้านบอกเลยตอนนี้แม่บ้านเอ้ย แม่บ้านไม่มีเงิน <laughs> แม่บ้านเพิ่งบวก V ไปแต่มันยังไม่ติดนะฮะแม่บ้านบวก เนี่ย เหลือสามขีดเดี๋ยวค่อยไปกู้ โอเคค่ะ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ระบบนี้แม่บ้านเอ่อทำคลิปมาช้าเพราะว่าแม่บ้านนั่งศึกษาอยู่นะ ก็หวังว่าที่แม่บ้านพูดไปทุกคนจะเข้าใจนะคะ แม่บ้านพยายามจะพูดแบบ เรียงเรียงแล้วนะ แต่ว่าบางทีก็เหมือนงงตัวเองเหมือนกัน พูดไปพูดมาแล้วมันก็แบบออกไปเรื่องนี้เรื่องนู้นอยู่เรื่อยเลย โอเคค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจระบบนี้มากขึ้นและเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าแม่บ้านผิดพลาดเอ่ออันไหนไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครยังสงสัยเรื่องระบบนี้หรืออะไรยังไง หรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ บางคนอาจจะเห็นด้วยกับข้อดีข้อเสียที่แม่บ้านบอก หรือบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ ไม่ผิด เออ โอเค ทีนี้ก็เอ่ออันนี้มันก็ไม่มีอะไรเนาะ แต่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่มือใหม่ควรจะต้องรู้นะคะ เพราะว่าบางคนมาเล่นก็อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับระบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินในการเอ่อโคลนของเช่นเดียวกันนะคะเพราะการถ่ายโอนไอเทมวันนี้มันไม่ได้แบบฟรีๆเนาะ เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันก็เสียตังค์น้อยกว่าถ้าเราจะต้องเอ่อเปลี่ยนอาวุธเลยโดยที่ไม่มีใบเปลี่ยนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ลองตัดสินใจกันดูนะคะ ว่าระบบนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองไหมแล้วมันดีไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ลองชั่งใจกันดู โอเค แม่บ้าน มีแค่นี้แหละวันนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ การถ่ายโอนไอเทมนะ ก็เออวันนี้แม่บ้านขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านนะคะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย